คุยกันเกมวันนี้ครับมา preview เกมการแข่งขันศึกฟุตบอล premierleague อังกฤษนัดกลางสัปดาห์ครับซึ่งทำการแข่งขันเรียกว่าแทบจะทั้ง premierleague เลยนะครับวันนี้ครับอาร์เซนอลจะพบกับแอสตันวิลล่าครับมาดูกันหน่อยครับว่าการเตรียมความพร้อมของทั้งสองทีมเป็นอย่างไรกันบ้างครับคลิปนี้สนับสนุนโดย Suzuki Suzuki XL เจ็ด รถยนต์ Multi-Dynamic Crossover เข้ม ดุดัน ด้วยสีทูโทนสะดุดตา โดดเด่นขั้นสุดระดับ XL กับไฟหน้า แอล อี ดี และกระจังหน้าโครเมียม ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกับจอทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย เต็มขั้นกับระบบความปลอดภัย ด้วยกล้องบันทึกหน้ารถและกล้องมองหลัง พร้อมลุยทุกเส้นทางด้วยโครงสร้างตัวถัง ที อี ซี ที และแพลตฟอร์ม HEARTECT Suzuki XL เจ็ด เติมเต็มชีวิตที่ท้าทายสู่จุดมุ่งหมายที่ไร้ขีดจำกัด สัมผัสและทดลองขับ Suzuki XL เจ็ด ได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สครับ ติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับ มาพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับ วันนี้ครับเป็นเรื่องราวของการ preview ก่อนการแข่งขันนะครับ เพราะฉะนั้นครับเหมือนเช่นเดิมเช่นเคยครับ เราจะชวนทุกคนคอมเมนต์พูดคุยกันก่อนเลยนะ ว่าผลการแข่งขันระหว่างอาร์เซนอลจะพบกับแอสตันวิลล่าในค่ำคืนวันพุธเนี่ยนะฮะคืนนี้เนี่ยนะฮะทุกคนลองทายผลลองคอมเมนต์ทายสกอร์กันไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวหลังเกมเรามาดูกันว่าว่าผลที่เราทายกันไว้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ว่าแล้วไปลุยกันเลยครับศึกฟุตบอล premierleague อังกฤษครับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นนัดกลางสัปดาห์นะครับนะฮะแล้วก็จริงๆก็มีเล่นหลายทีมนะครับมีเล่นตั้งแต่ไปวันอังคารแล้วก็วันพุธนะครับแล้วเดี๋ยวสุดสัปดาห์ก็เล่นอีกเรียกได้ว่า premierleague ครับชุกเลยครับอาร์เซนอลครับจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมพบกับทางด้านแอสตันวิลล่าของสตีเฟนเจอราร์ดครับซึ่งเวลานี้นาทีนี้มีปัญหาหนักมากแล้วก็เจอราร์ดกำลังเจอกับมรสุมครับฟอร์มไม่ดีแฟนบอลเริ่มไม่โอเคมีการพูดถึงการที่จะไล่เจอราร์ดออกจากตำแหน่งแล้วมีเสียงโห่จากแฟนบอลจากนัดที่แพ้เวสต์แฮมนัดก่อนหน้านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสถานการณ์คุ้นๆไหมครับเหมือนมิเกลอาร์เตต้าฤดูกาลก่อนเลยแต่ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับสตีเฟนเจอราร์ดในฤดูกาลนี้ครับอ่ะค่อยๆไล่เรียงกันไปทีละเล็กละน้อยแล้วกันนะครับวันนี้ครับเล่นดึกครับนะฮะเล่นตามเวลาประเทศไทยเนี่ยประมาณตีหนึ่งครึ่งนะครับถ่ายทอดสดทาง True Premier ช่องที่เจ็ดนะครับผู้ตัดสินวันนี้เป็นทางด้านของโรเบิร์ตโจนส์นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าอาร์เซนอลครับถ้าชนะไม่ต้องไปสนใจคู่อื่นเลยเป็นจ่าฝูงต่อไปแบบยาวๆนะครับสบายๆเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นการชนะ ห้า นัดรวดในการเปิดฟุตบอล premierleague อังกฤษนะครับก่อนที่วันอาทิตย์นี้อาร์เซนอลจะไปพบกับซุปเปอร์บิ๊กแมตช์อย่างแมนยู นะครับเพราะว่าแมนยูเนี่ยที่บอกเป็น super big match นะครับต้องไม่ลืมนะฮะอาร์เซนอลเจอแมนยูทีไรไม่ใช่งานง่ายนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าล่าสุดเริ่มฟื้นแล้วนะฮะหลังจากชนะลิเวอร์พูลมาแล้วก็เรียกว่ามีมีการเสริมทัพเสริมทีมที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันแล้วกันเดี๋ยวเราว่าเกมนี้ก่อนสำหรับคู่นี้ครับต้องบอกว่าเป็นการเจอกันที่มันคนละฝาคนละฝั่งเลยอ่ะอาร์เซนอลชนะรวดมานะครับอยู่จ่าฝูงขณะที่แอสตันวิลล่านะครับแพ้รวดมานะแพ้รัวๆรัวๆมาเลยนะครับเล่นมาสี่นัดแพ้ไปสามนะครับแล้วก็ชนะเกมเดียวนะครับมีแค่สามคะแนนเท่านั้นอยู่อันดับที่สิบห้าอยู่ไปเรียกว่าโซนค่อนท้ายตารางแต่ว่าผมไปลงลึกดูรายละเอียดแบบนี้ครับทุกคนครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยผลงานเจอกับแอสตันวิลล่าช่วงหลังสุดเนี่ยเฮ้ยผลงานไม่ดีเว้ยเฮ้ยห้าเกมหลังสุดครับเชื่อหรือไม่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีผลงานแย่กว่าแอสตันวิลล่านะครับวิลล่าชนะอาร์เซนอลไปถึงสามครั้งครับขณะที่อาร์เซนอลเก็บชัยชนะได้เพียงแค่สองครั้งเท่านั้นเองนะครับในการพบกันหลังสุดห้าเกมของทั้งสองคู่นี้นะครับซึ่งก็เป็นสถิติที่ผมค่อนข้างประหลาดใจเหมือนกันนะก็วันนี้หวังว่าเราจะสามารถได้สามคะแนนกันแล้วกันนะเพื่อทำให้สถิติการพบกันของทั้งคู่เนี่ยในช่วงหลังของเราจะดีขึ้นนะครับไปดูผลงานของทั้งสองทีมในห้านัดหลังสุดกันหน่อยนะครับอาร์เซนอลชนะรวดเลยครับห้าเกมหลังสุดเราชนะรัวๆเลยนะครับส่วนแอสตันวิลล่าครับชนะสองครั้งนะฮะจากห้าเกมแล้วก็แพ้ไปถึงสามครั้งจากห้าเกมนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ของสตีเฟนเจอราร์ดนะครับมาดูที่ความพร้อมของทั้งสองทีมกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับอาร์เซนอลเองเนี่ยวันนี้เนี่ยกลายเป็นทีมที่มีผู้เล่นบาดเจ็บแล้วนะฮะเริ่มแล้วนะฮะมันเริ่มตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยนะครับกระดูกยุงนี่เรียกว่าติดกันไวมากครับนักเตะใหม่อย่างทางด้านของอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกครับล่าสุดเนี่ยเห็นไปเหยียวๆอยู่ข้างบนข้างสนามอะไรพวกนี้ตอนเพื่อนยิงประตูได้ก็ลงไปดีใจในเกมนั้นล่าสุดเนี่ยนะครับเจ็บนะฮะอันนั้นเจ็บนะฮะเลยไม่ได้ลงเล่นนะครับและก็ยังจะคงเจ็บต่อในเกมนี้ด้วยและรวมไปถึงโทมัสปาเตหลายคนบอกหายหน้าหายตาไปไปมีปัญหาเรื่องติดคุกติดตารางที่มีปัญหาก่อนฤดูกาลไหมที่มีข่าวข่มขืนน่ะจำได้ไหมก็ไม่ใช่นะฮะเจ็บนะฮะซึ่งก็ว่าว่าจะหายกันภายในเดือนกันยายนนี้แหละอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเนี่ยประเมินว่าประมาณปลายเดือนส่วนโทมัสปาเตนะจะน่าจะกลางเดือนนะครับแล้วก็อีกคนนึงฮะเพิ่งได้ลงแป๊บเดียวฮะเจ็บอีกแล้วฮะก็คือทางด้านของบังเอลครับมูฮัมเหม็ดเอลเนนี่ครับโอ้ล่าสุดเจ็บอีกแล้วครับปวดกระบาลมากเลยครับตอนนี้อาร์เซนอลมีสามคนแล้วนะครับที่เป็นทีมชุดใหญ่เนี่ยที่บาดเจ็บนะรวมไปถึงริดเนลสันก่อนหน้านี้ด้วยนะครับก็น่าจะปวดหัวใช้ได้เลยทำให้สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของอาร์เซนอลวันนี้อาจจะคาดการยากหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวผมไปไล่เรียงก่อนเลยแล้วกันนะคาดว่าจะเป็นชุดนี้ก็แล้วกันอันนี้ผมคาดเองนะนะฮะทุกคนคิดยังไงก็เดี๋ยวลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยก็แล้วกันนะครับมีอยู่สองแนวทางแนวทางแรกครับไปกันเลยแล้วกันนะสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะผู้รักษาประตูจะเป็นแอรอนแรมสเดลนะครับอันนี้ถือว่ายืนพื้นเลยนะครับกองหลังสี่คนครับอันนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนซ้ายผมคิดว่าเคลนเชนี่แน่นอนแล้วก็ขวาเนี่ยเบนจามินไว้ยืนไว้ก่อนนะแต่เบนจามินไว้เนี่ยผมคิดว่าได้ลงแต่อาจจะถูกขยับปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟผมว่าคู่นี้โอเคละกาเบรียลมากาเยสถึงแม้จะมีความผิดพลาดแต่ว่าเกมนัดที่แล้วก็สามารถแก้ตัวได้สำเร็จจะจับคู่กับวิลเลียมซาลิบ้าครับเป็นคู่ที่ทำผลงานได้ดีเลยนะครับมิดฟิลด์สองคนครับจะไม่มีโอกาสใช้โทมัสปาเต้ไม่มีโอกาสได้ใช้ เอลเนนี่ครับทำให้กรินชาก้าต้องยืนหลักไว้ก่อนคนหนึ่งส่วนอีกคนหนึ่งผมคาดการเอาไว้นะครับถ้าตามตำแหน่งเลยก็คือเซมบี้โลคองกาครับแต่ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ใช้โลคองกาก็ได้ที่ผมบอกว่ามีอยู่สองขยักเนี่ยนะครับนะก็มีตรงตัวโลคองกานี่แหละที่ผมคิดว่าอาจจะได้ลงหรือไม่ได้ลงก็ได้นะครับค้างที่ตำแหน่งนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวไปดูตำแหน่งอื่นต่อนะ playmaker ครับมาตินโอเดกาดปีกขวาบุกโยซาก้าปีกซ้ายกาเบรียลมาติเนลลี่แล้วก็กองหน้าตัวเป้าจาเบลเฮซุสนั่นเองนะครับมาดูทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกที่ผมคิดเอาไว้นะแผนยังเหมือนเดิมนะครับแต่จะปรับเปลี่ยนอยู่ที่สองตำแหน่งนั่นก็คือเบนจามินไว้ครับจะถูกดันจากแบ็คขวาไปเล่นมิดฟิลด์ตัวรับแทนที่การลงของแซมบี้โลคองกาครับแล้วเอาโลคองกาไปนั่งสำรองก่อนเอาทางด้านโทมิยาสึครับแบ็คขวาที่เป็นแบ็คขวาอาชีพเนี่ยมายืนแบ็คขวาแทนที่เบนจามินไว้ที่ไม่ใช่แบ็คขวาอาชีพนะครับก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนลักษณะแบบนี้ก็ได้ถือว่าเป็น choice เป็นตัวเลือกก็แล้วกันนะครับเพราะว่าหลายนัดเนี่ยผมรู้สึกว่าโลคองกาอาจจะยังในช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วนะอาจจะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้ก็เป็นไปได้ที่มิเกลอาร์เตต้าอาจจะให้ลองลงสนามก็ได้นะครับเพราะว่าการเจอกับแอสตันวิลล่าที่กำลังระส่ำเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เป็นงานแบบงานยากงานยักษ์งานใหญ่นะครับอาจจะถือว่ามาลองก่อนก็ได้ก่อนที่สุดสัปดาห์นี้วันอาทิตย์จะต้องไปเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดโรงละครแห่งความฝันของพวกเขานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้เลยเพราะฉะนั้นตัวผู้เล่นเนี่ยเดี๋ยวเรารอดูก่อนลงสนามหนึ่งชั่วโมงก็ได้ดูกันแล้วกันครับว่าจะเป็นใครนะครับส่วนฝั่งของสตีเฟนเจอราร์ดแอสตันวิลล่าก็มีตัวเจ็บหลายคนนะครับอย่างไทรอนมิงส์นะครับก็ถือว่าเป็นตัวหลักของเขาที่ไม่สามารถลงทำการแข่งขันได้นะครับแต่ว่าตัวอื่นๆก็ยังอยู่กันครบผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นทางด้านของอดีตเด็กเก่าอาร์เซนอลก็คือเอมิลิโนมาร์ติเนสครับจะยืนเฝ้าเสาเป็นตัวจริงนะครับกองหลังคาดว่าจะใช้ทางด้านของไมตี้แคชครับแล้วก็ลูคัสดีนนะครับแล้วก็เซนเตอร์ฮาฟจะใช้ทางด้านของคอนซ่าจับคู่กับคาร์ลัมแชมเบอร์อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้จากอาร์เซนอลด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ กองกลางเนี่ยก็จะมีทางด้านของจอห์นแม็กกินมีกามาล่าแล้วก็ลูคัสลุยส์นั่นเองนะครับมีทางด้านของแรมซี่เป็นตัวสอดแทรกได้ด้วยอีกหนึ่งคนนะครับฟิลิปเป้คูตินโญ่ครับนะฮะอาจจะมาเป็น playmaker ในเกมเกมนี้อีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับแล้วก็ศูนย์หน้าคู่ใช้ทางด้านโอเลบักกินส์นะครับจับคู่กับแดนนี่อิงส์นั่นเองนะครับถือว่าเป็นมวยที่น่าจะดูสนุกนะอาร์เซนอลน่าจะมีโอกาสผมคาดการเกมนะผมคาดการณ์ว่าอาร์เซนอลน่าจะไล่ขยโยกเลยนะครับส่วนจะทำได้หรือไม่เนี่ยอันเนี้ยน่าคิดแล้วก็ต้องคิดด้วยเพราะว่าสตีเฟนเจอราร์ดเนี่ยเป็นกุนซือใหม่ครับก็คล้ายๆกับมิเกลอาร์เตต้าแหละเป็นกุนซือรุ่นใหม่นะครับอายุไม่ได้เยอะครับเพราะฉะนั้นสไตล์การเล่นฟุตบอลของแอสตันวิลล่าเนี่ยก็จะทันสมัยมีการสลับปรับเปลี่ยนนะครับอาจจะใช้การเล่นที่ที่ต่างออกไปจากวิลล่าในชุดก่อนๆแล้วก็แก้เกมเก่งด้วยนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาผีเข้าเกมนี้หรือเปล่าแต่ถ้าดูหน้าเสือเนี่ยไงอาร์เซนอลดีกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ดีกว่าไม่น้อยด้วยนะครับแต่ผมอะสังหรณ์ใจตังหงิดใจยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าเห็นริ้วรอยในเกม ล่าสุดที่เจอกับฟูลแลมเนี่ยมีมีริ้วรอยอยู่นะทำให้วันนี้ผมเชื่อว่าจะไล่บี้ไล่ต้อนนะครับอาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็นเกมที่ง่ายมากสำหรับเราเพราะว่าผมเชื่อว่ามิเกลอาร์เตต้าเนี่ยถ้าอาร์เซนอลนำ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วอยู่ในช่วงหกสิบนาทีไปแล้วเนี่ยผมว่าเขาแพ็ครับแล้วเพราะว่าเขาน่าจะพอใจกับสกอร์ หนึ่งศูนย์ เพื่อที่จะเก็บตัวผู้เล่นแล้วเอาไปลุยกับแมนยูในเกมวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เพราะว่าผมเชื่อว่าการชนะแมนยูได้เนี่ยหรือการมีแต้มที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้เนี่ยน่าจะเป็นคะแนนที่ล้ำค่าสำหรับอาร์เซนอลแล้วก็มิเกลอาร์เตต้ามากๆนะครับเพราะฉะนั้นให้ฟันธงผมเชื่อว่าอาร์เซนอลชนะครับแต่ว่าไม่ขาดอาจจะชนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ สองหนึ่ง อะไรประมาณแบบนี้นะครับอยากให้ชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วกันถ้ามันจะเฉือนนะอยากให้เก็บ clean sheet ได้นะครับให้ทางด้านของแรมสเดลเนี่ยมี clean sheet อีกสักหนึ่งเกมก็แล้วกันถามทุกคนเลยก็แล้วกันนะครับคิดเห็นอย่างไรกับเกมในวันนี้นะครับคิดว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยก็แล้วกันนะครับอาร์เซนอลจะชนะได้ไหมเป็นจ่าฝูงต่อไหมหรือเสมอหรือเพลี่ยงพล้ำแพ้ไปเลยนะครับแล้วก็อยากเห็นฟอร์มการเล่นของใครเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยกันแล้วกันนะครับก่อนจะแยกย้ายกันไปนะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับเลอแป้งที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อยนะครับนี่ผมกินทุกวันเลยนะฮะก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์เพจของเขาด้วยแล้วกันนะครับตามให้ครบทุกช่องทางของเลอแป้งด้วยนะครับเอาละครับกลับมาเจอมาเจอพวกเราคุยกันเนอร์สได้ใหม่นะครับหลังเกมนี้แหละครับมาสัปดาห์นี้คลิปอาจจะรัวๆหน่อยนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาคุยหลังเกมกันหน่อยนะครับแล้วก็ต่อด้วยคุยก่อนเกม แมนยูเลยนะครับก็ฝากกด subscribe ติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ยังไงวันนี้อย่าลืมคอมเมนต์ให้พวกเราหน่อยนะอ่ะผมลาไปแล้วครับเจอใหม่ที่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ